อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันเสาร์นะครับที่18นะครับที่18มีนาคมพ.ศ. 2566นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 9:10 น.นะครับไม้ที่ลงขายไซส์กระถาง8นิ้วลายต้นนะครับก็ยังมีต้นที่3นี่ต้นที่บางโตเล็งๆไว้ก็ลูกค้ายังไม่ได้เลือกเลยนะครับส่วนใหญ่ไม่ได้เลือกเลยนะครับต้นที่บางโตแบบมองว่ามันธรรมดาธรรมดาลูกค้าเลือกไปหมดเลยนะครับ3 5 9นี่ต้น9นี่ต้นดำๆเลยนะอันนี้ก็เนี่ย ดอกเหลืองเนี่ยนะครับสวยมากนะครับต้นดำด้วยนะครับก็ยังอยู่ต้นที่13ก็ยังอยู่นะทรงสวยมากเลยเป็นใบด่างหินอ่อน ต้นที่11นี่ดอกตัวนี้สวยมากก็ยังอยู่นี่ตอญี่ปุ่นตัดสั้นทรงสูงนี่กิ่งก้านทรงสวยๆนี่ก็ยังอยู่ต้นที่20ก็ดอกสวยนี่ ต้นที่15ก็ดอกสวยยังอยู่หมดเลยอันไหนที่บางโตเล็งๆไว้ยังอยู่หมด นะครับก็นี่ นะครับใครจะรับก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ก็3ต้นส่งฟรีต้นละ200ค่าส่ง60นะ3ต้นส่งฟรีแล้วก็ไซส์ตอญี่ปุ่นทรงสูงก็นี่ต้นที่5ก็ยังอยู่ต้นที่4ก็ยังอยู่โหต้นที่4นี่ดอกมาดีมากเลยนะครับดอกมาทั้งต้นเลย ต้นที่3เนี่ย สวยมากอันนี้ก็ยังอยู่แล้วก็ต้นที่2นี่นะครับนี่ นะครับดาว2ก็ยังอยู่ต้นดาว1ก็ยังอยู่นะ นี่สวยจัดเลยนะครับก็ ท่านใดที่ยังต้องการไม้ไซส์กระถาง8นิ้วลายต้นเนี่ยก็ยังมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ทักมาถามได้เลยนะครับแล้วก็นี่คือของคุณพี่เดี๋ยวบางโตจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว นะครับเพราะว่าตะกี้เพิ่งคุยกับเขาเสร็จว่าสั่งครั้งแรกนะครับ ก็ของคุณพี่เกษรานะครับอันนี้ของคุณพี่เกษรานี่ แพ็คไม่ทันแล้วนะครับแพ็คไม่ทันแล้วเพราะว่า9 โมงแล้วนะครับแล้วก็ของคุณ อะไรของคุณพี่ ธนากรนี่ของคุณพี่ธนากร5ต้นนี้ส่งรูปให้คุณพี่ธนากรเรียบร้อยก็ยังไม่ได้โอนตังนะครับของพี่เกษรานี่ วันนี้คงแพ็คไม่ทันนะครับนี่เพราะว่าบางโตแพ็คตั้งแต่เมื่อคืนเรียบร้อยแล้วนะครับแพ็คตั้งแต่เมื่อคืนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปออกส่งเดี๋ยวลงคลิปเสร็จอะไรเสร็จนี้จะไปออกส่งนี่ วันนี้ก็ส่งให้คุณ ตุ้ยนะครับคุณตุ้ย คุณพิสมัย คุณอุทัยนะครับแล้วก็ ของคุณ สมสุขใช่ไหม อันนี้ครับนี่ นะครับของคุณสมรวมสำรวมนะครับของคุณสำรวม แล้วก็ของคุณอับสรนะครับนี่ นะครับมี5เจ้านะครับคือแพ็คแต่เมื่อคืนแล้ว คือตอนเช้าจะได้ส่งเร็วจะได้ส่งไวนะครับที่เหลือก็เนี่ยครับยังอยู่นะครับที่เหลือก็ยังอยู่นะครับแล้วก็มี อันไหนอะ อันไหนที่อ๋อนี่เดี๋ยวบังโตจัดอันนี้ให้ลูกค้าแป๊บหนึ่ง นะครับจัดอันนี้ให้ลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับนี่ ก็ใครจะเอาเป็นไซส์นี้นี่4ต้น500ตะกี้บังโตจัดให้ลูกค้าอีกเจ้าอื่นไปแล้วนี่ ใครจะเอา4ต้น500ก็ยังอยู่นะนี่4ต้น500 4ต้น500ก็ยังอยู่นะครับนี่ใครจะเอานี่ไม้8นิ้วเหมือนกันแต่ว่า มันจะเล็กหน่อยแล้วดอกยังไม่ค่อยติดนะครับก็ได้เหมือนกันได้เหมือนกันไม่ขี้เหร่เลยนะครับนี่ได้เหมือนกันนะครับนี่แต่ว่าบางโตจะขายถูกลงนี่4ต้น500นี่ก็ยังอยู่ นะครับนี่4ต้น500นี่ก็ยังอยู่นะครับนี่ใครต้องการทักทายมาเลย4ต้น500นี่สวยนะ ครับนี่4ต้น500ค่าส่ง60นะครับนี่แล้วก็ อันไหนอีกล่ะ นะครับอ๋อนี่มาดูไซส์6ต้น500มั่งนี่ ไซส์กระถาง6นิ้วนี่ไม่ได้ขี้เหร่นะครับนี่6ต้น500นี่ค่าส่ง60นี่ นะครับ6ต้น500ค่าส่ง60ดูสีก่อน นี่ดูเลยนะครับนี่6ต้น500ค่าส่ง60จัดทั้งนั้น อันนี้เป็น นี่ดูจัดทั้งนั้นเลยนะครับมีอีกชุดหนึ่ง นะครับนี่ นี่ไม่ธรรมดานี่คัดมาเลยนะครับนี่ดูนี่ใบด่างหินอ่อนนี่ให้ดอกทั้งต้นนะครับนี่ลูกไม้ตัวม่วงอันนี้ตัวม่วงตัวใหม่ล่าสุดนะครับนี่แล้วก็มีแดงตัวนี้นะครับนี่ก็เหมือนกันอีกชุดหนึ่ง6ต้น6ต้น500อันนี้ชุดที่2ตะกี้ชุดที่1ใครชอบก็ทักมานะครับนี่เลยสวยๆนี่ ขาวล้วนกับห่อซับ อันนี้ต้นที่5นี่ต้นละ500นี่300เนาะใครรับ2ต้นนี้ส่งฟรีเลยดีกว่านะครับนี่ใครรับ2ต้นนี้ส่งฟรี500กับ300 800 800ส่งฟรีเลยนะครับนี่ส่งฟรีเลยส่วนนี่ไม้ลายต้นก็ยังมีนะครับไม้ลายต้นก็ยังมีนะครับแล้วก็ นี่ใบด่างก็ยังมีนะครับใครชอบใบด่างทักมาต้นละ500ค่าส่ง63ต้นส่งฟรี นะครับแล้วก็มีนี่ อันนี้ก็จัดชุดเหมือนกันนี่มีอยู่5ต้น มีอยู่5ต้นนี่เดี๋ยวบังโตจะให้ดูเลยนี่ เป็นใบด่างสยามลอล่าเป็นสีขาวนี่สยามลอล่าอีกต้นหนึ่ง แล้วนี้ดอกแดงดอกแดงตัวนี้ สวยมากแล้วก็อันนี้นะครับนี่อันนี้โอ้ดอกแบบนี้ดอกตัวใหม่เลย นะครับนี่5ต้นนี้ก็500ค่าส่งก็60นะครับอันนี้ใครจะเอา2ต้นนี้ทักมาเด้อนะครับเป็นปักธงชัยนะครับต้นละ400นะครับค่าส่งทั้งกระถางก็100นะครับใครจะเอาทักมา2ต้นนี้ขาย700ค่าส่งก็100เดียว นะครับนี่2ต้นนี้ขอ700ค่าส่งก็100เดียวแล้วก็มี3ต้นนี้900ค่าส่ง100นะครับท่านใดสนใจทักมา แล้วก็มี นี่นะครับนี่ตอญี่ปุ่นทรงสูง นะครับเสียบแดงอุดมทรัพย์ก็ 1,500 ค่าส่ง100อันนี้ก็เป็นแดงอุดมทรัพย์ เสียบฮอลแลนด์ต้นใหญ่ๆ ครับต้นใหญ่เลยนะครับก็ขาย 2,000 ค่าส่ง100อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งดอกยังไม่มาอันนู้นดอกเริ่มมาแล้วนี่ตอลีลาต้นนี้สวยนี่รากลีลาทุกอย่างนี่สวยมากนี่ ดอกมาแล้วนะครับนี่ก็ขอ 2,000 ค่าส่ง100สวยอันนี้ก็เป็นตอลีลาต้นใหญ่เลยนะครับนี่ให้ดอกโอ้โหมาทั้งต้นเลย ดอกแรกบานแล้วนี่ให้เห็นก่อนเลยนี่เป็นม่วงลูกไม้ตัวนี้นะครับแล้วก็มีสีนี้ ครับเดี๋ยวรอดอกนี้บานก่อนก็ได้อันนี้นะครับนี่ ดูตอดิสวยมากอันนี้เป็นรอยตัดแต่งนะครับไม่ให้กิ่งมันยืดนะครับนี่อันนี้ก็ขอ 2,000 นะครับก็ยังไม่ได้ไปขึ้นกระถางบอนไซอันนี้ก็ดูดอกมาแล้วนี่นี่นี่และตรงนี้อีกนะครับนี่ก็ขอ 1,500 นะครับก็สวยงามอ่ะใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับแล้วก็ไม้ไซส์กระถาง2 ปี๊บนะครับนี่ไม้ไซส์กระถาง2 ปี๊บนี่ แม่บางโตอยากโชว์ดอกอันนี้มากเลยมาช้าไปหน่อยบางโตไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีฉีดพ่นทางใบครับ มันก็เลยจะมาตามรอบมาตามระบบของเขาอ่ะคือถ้าใช้ปุ๋ยเคมีฉีดพ่นทางใบมันจะเร่งดอกมันจะมาพึบทั้งต้นเลยใช่ไหมบางโตไม่ได้ใช้ ปุ๋ยเคมีฉีดพ่นทางใบไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้ของบางโตอ่ะก็จะมีหนอนบ้างอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติอ่ะบางโตก็ปล่อยนกมันก็กินหนอนไม่เห็นมันจะมาทำอันตรายต้นไม้อะไรบางโตได้เลยพอถึงเวลามันมีหนอนนกก็มากินหนอน มันก็อยู่กันไปนกก็ได้มาอยู่ตอนเช้าด้วยมันก็มีความสุขดีอะครับนี่น้องชายเอาของขึ้นรถแล้วครับเดี๋ยวบางโตลงคลิปเสร็จก็ไปส่งต้นไม้แล้วนะครับลูกค้าเจ้าใหม่ที่เพิ่งสั่งก็คือคงจะส่งให้วันจันทร์แหละครับวันนี้คงไม่ทันเพราะว่าวันนี้เขาเปิดครึ่งวันไปรษณีย์วันเสาร์นะครับนี่ นะครับนี่ต้นละพันค่าส่งต้นละ100เนี่ยดูดิ มาแววนี่ดูต้นละพันค่าส่งต้นละ100นี่โหสวยมาก สวยมากเลย คุ้มอ่ะบางโตบอกเลยนะครับคือที่อยู่ในดินน่ะเยอะมากถ้าใครเห็นตอนที่ถอนขึ้นมาจะเห็นเลยนี่ โอ้โหดอกมาสวยมากเลยนะครับนี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นละพันค่าส่งต้นละ100บางโตบอกเลยโอ้โหของจริง นี่ยิ่งไอ้ต้นเนี้ยบางโตยิ่งชอบเลยเหมือนลูกฟักทองเลย นะครับนี่ดูดอกดินี่ต้นละพันค่าส่งต้นละ100อันนี้ขอ 1,500 อันนี้ตรงกลางมีอีกสีหนึ่งนะนี่มันโรยไปละนี่ดูให้ดอกแบบนี้ เนี่ยครับมันก็จะมาไม่เต็มมาไม่ทั้งต้นหรอกมันจะทยอยอย่างเงี้ยครับเนี่ย นี่ต้นละ 1,500 อันนี้ใหญ่ ครับอันนี้ใหญ่ดอกอันนี้อีกสีนึงนะเป็นสีชมพูนะครับนี่ก็สวย นะครับชอบต้นไหนอะไรยังไงก็ทักทายมานี่เพชรบรรณาต้นนี้สวยมากเดี๋ยวต้องขึ้นกระถางใหญ่ละ นะครับ ไม้ต้นละพันค่าส่งต้นละ100มีเยอะนะครับมีเยอะ นี่ดอกมาแล้วสวยมากเนี่ยขายต้นละพันเนี่ยค่าส่งต้นละ100เนี่ย ดูดอกเด็นี่กลางดอกเดียวเลยนะที่เหลือมัน เราไม่ได้ใช้ปุ๋ย เร่งอ่ะเนี่ยไม่ได้ใช้เคมีเร่งนะครับเพราะฉะนั้นดอกก็มาตามรอบของมันเนี่ย เห็นไหมมันก็เนี่ยอันไหนพร้อมก็บานก่อนนะครับเนี่ยต้นละพันค่าส่งต้นละ100เนี่ยมาแล้วทยอยมาแล้วทรัพย์เศรษฐี นี่ต้นละพันค่าส่งต้นละ100 อันไหนอีกโน่นดอกขาวนี่ต้นละพันค่าส่งต้นละ100เนี่ยดูนี่ดูสีของตอนี่ไม้มันกินดีอยู่ดีดูให้ดอกบานอย่างนี้แล้วสีของตอมันจะมีตรงนี้ นะครับนี่ไม้เรากินดีอยู่ดีนะครับไม่ว่าสีของตอไม่ว่าอะไรก็สวยเห็นไหมนี่สีของตอยังสวยเลยนี่ฮอลแลนด์ธรรมดาเนี่ย สวยมากเลี้ยงให้สมบูรณ์ก่อนครับแล้วพอไม้ให้ดอกมันจะสวยงามมากอย่าไปเร่งดอกเลยพอเร่งดอกเลยไม้มันยังไม่สมบูรณ์เลยดอกมันก็มาแบบก้องแก้ง นะครับมาก็ดอกไม่ใหญ่มาก็บานไม่เต็มที่มาก็เป็นโรคเน่า นะครับเผลอๆต้นตาย นะครับรากเน่าอีกเพราะว่าเร่งปุ๋ยมากไปนะครับของโตไม่ใช้แค่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ตามรอบ พอตามรอบไม้มันมาตามรอบอ่ะดูนี่ ดูชมพูทรัพย์เจริญดอกใหญ่มากนะครับนี่ตอตำหนินะเนี่ย ไม้เนี่ยตอซากนะเนี่ยดูดิทะลุตูดเนี่ยทะลุนู่นเลย เนี่ยดูให้ดอกนะครับสวยมากเนี่ยดู นี่ดูดอกเดิมๆสวยมาก นะครับมันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเราเน้นธรรมชาติไว้ก่อนแล้วธรรมชาติก็จะตอบแทนเราในสิ่งสวยงามอย่างนี้เอง นะครับไม่มีดอกพึบพับไม่มีอะไรตามที่เขาแบบไอ้นั่นหรอกนะครับของบางตัวเนี่ยมาแค่นี้แหละเนี่ยแต่รู้เลยว่าดอกเราสมบูรณ์เนี่ยต้นสมบูรณ์มาก นะครับอันนี้ก็500ค่าส่ง60นี่ดูเนี่ย3สี อันนี้เป็นตอลีลานี่ก็500ค่าส่ง60นี่ดูนี่มี3อย่างเห็นเลยเนี่ย เห็นไหมแต่ดอกยังไม่บานนะครับนี่ นะครับก็500ค่าส่ง60ไม้บางโตคือดมได้ เราดมได้เราสูดดมได้เต็มปอดเลยเพราะว่ามันไม่มีสารอะไรพวกนี้นะครับนกก็มาอยู่เช้ามามีนกมีแมลงมีอะไรเดินแล้วมันชื่นใจ นะครับชื่นใจนะครับไม่ใช่แบบสวยอย่าดมนะมันมียาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ แมลงไม้สวยแล้วไม่มีแมลงมาดอมมาดมอ่ะแมลงไม่กล้าบินผ่านอ่ะ แมลงบินผ่านแล้วตายไม้สวยแต่นกสักตัวก็ไม่กล้าบินมาเกาะ มันแปลว่าอะไรมันสวยแบบไหน ถ้าของบางโตนี่ถ้าใครมาร้านบางโตเช้าๆจะเห็นนกเป็นฝูงเย็นๆก็จะเห็นนกเป็นฝูงมาเกาะนู่นนี่นั่น นะครับมีแมลงตอนเช้ามีพมรอะไรอย่างเงี้ยเช้าๆจะมีพมรผึ้งมาเข้ามาตามเนี้ย นะครับเนี่ยเห็นไหม อันเนี้ยคือดอกไม้คือเขาโชว์ความงามเพื่อให้เรามนุษย์ สรรพสัตว์ทุกอย่างได้มาชื่นใจ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สารเคมีใช้ยาฆ่าแมลงใช้สารฉีดพ่นทางใบอะไร มันจะไม่มีและความสวยมันจะมีไว้เพื่ออะไรอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราถึงต้องบางโตถึงต้องพยายามทำให้มันได้อย่างนี้มันจะช้าหน่อยมันจะอะไรนี่ บางค้าดำริบางค้าสายพระครูต้องพูดชื่อให้ครบบางค้าสายพระครูดำริสิทธิโชค นะครับนี่ดูเขาเรียกบางค้าดำริต้นใหญ่มากเป็นไม้โบราณ ในกระถาง1.50 เมตรนะพุ่มเต็มกระถาง1.50 เมตรแล้วนะครับรากไม่ต้องพูดถึงไม่ยกเดี๋ยวจะยกอีกทีตอนที่มันพุ่มเยอะๆนะครับนี่1.50 เมตรนะ นะครับไม้นี่เพชรบ้านนา1.50 เมตร นะครับอนุราชินีสายคงประทาน นะครับทุกอย่างจะถูกเลี้ยงตามธรรมชาติใช้ปุ๋ยขี้ไก่ แค่นั้นเองนะครับไม่ใช้อย่างอื่นเพราะว่าสารเคมีจะมีปุ๋ยก็ปุ๋ยบางตัวผสมเองไว้ใส่ไม้เล็ก นะครับไม้ใหญ่ใช้ปุ๋ยขี้ไก่แล้วไม้มันจะสวยจริงสวยทนสวยนานนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับก็ชอบต้นไหนอะไรยังไงก็สั่งได้เลยนี่ LINE @littlegarden อยู่ข้างล่างนี่ LINE @littlegarden แล้วก็ใน Facebook ก็ LINE @littlegarden ก็คัดลอกข้อความไปสั่งได้เลยร้านบางโตเป็นร้านอยู่ใน LINE แอด นะครับก็ฝากกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามใน YouTube ใน LINE ในเฟซให้บางโตหน่อยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นจะเป็นเพื่อนบางโตในแพลตฟอร์มไหนในแอปไหนก็เข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่าชวนชมบางโตครับ แล้วก็กดติดตามได้เลยนะครับร้านบางโตก็จะขึ้นมาชวนชมบางโตก็จะขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ